GBC เขมรพลิ้วไม่คุยเรื่องทุ่นระเบิดและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราได้เฮกับข่าวข้อตกลงหยุดยิง สิบสาม ข้อไปแล้ว ก็มีเรื่องให้ต้องตามต่อทันที เพราะล่าสุด บิ๊กเล็กพลเอกณัฐพล รมชกลาโหมของไทย ออกมาแง้มให้ฟังว่าการเจรจาไม่ได้ราบรื่นไปซะทั้งหมด ดูเหมือนว่าทั้งฝั่งกัมพูชา โดยพลเอกเตียเซฮา จะพลิ้วเลี่ยงที่จะคุยเรื่องสำคัญสำคัญที่ไทยเสนอไปถึงสองเรื่อง นั่นก็คือ เรื่องทุ่นระเบิด ไทยเสนอตัวช่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดน ซึ่งเป็นต้นเหตุของความตึงเครียด และทำให้เกิดการปะทะกันบ่อยๆ แต่เขมรขอผ่าน เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ เรื่องนี้กระทบคนไทยหนักมาก ไทยขอให้กัมพูชาช่วยกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้ แต่เขมรก็ขอติดไว้ก่อน พลเอกณัฐพลบอกว่าทั้งกัมพูชาให้เหตุผลว่า ครั้งนี้คุยแต่เรื่องหยุดยิง และขอให้ไปคุยกันใหม่ในการประชุม GBC ครั้งหน้าในอีกหนึ่งเดือน งานนี้ท่านบิ๊กเล็กถึงกับต้องทำใจ และย้ำว่าไทยกับกัมพูชาเป็นเพื่อนบ้านกันจะย้ายหนีกันไม่ได้ และหวังว่าครั้งหน้าการเจรจาจะสำเร็จด้วยความจริงใจของทั้งสองฝ่าย คุณผู้ชมคิดยังไงบ้างครับ กับการที่เขมรยังไม่ยอมคุยสองประเด็นนี้ แล้วคิดว่าในการประชุมครั้งหน้า เราจะคุยกันรู้เรื่องไหม คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ